วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มเคลียร์ตัวเองก่อนนะครับทำให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วเราก็จะเริ่มทำความเข้าใจกับตัวเองได้อย่างแท้จริง นะครับแน่นอน วันที่เรา เคยรู้จัก Amway และเราก็เคยรู้สึกว่าสินค้า Amway มันดี แต่พอเราเริ่มจะสร้างธุรกิจ เราก็จะพบว่า มีหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าที่คนมักรู้สึกว่า Amway มันแพง นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้วิธีการแก้ให้เป็นครับ ใน Amway มีปัญหาอยู่แค่สองอย่างนั่นแหละครับ หนึ่งของแพง ถ้าเราจะเป็นจะเก่งต้องแก้ด้วยการสาธิตให้เห็นความคุ้มค่า สอง แก้ที่ความคิด ความรู้สึก Amway ไม่ดีเราทำไม่ได้ เวลาเราไปคุยกับเขาคำตอบที่ออกมาฉันไม่ชอบมันยากบ้านไกลลูกเล็กขายไม่เป็นพูดไม่เก่ง อันนี้เบื้องหลังมันคือ Amway ไม่ดีเราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการเราแก้ต้องแก้ให้เป็นครับ เราต้องเรียนรู้ว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับโครงสร้าง Amway เรามีแผนมีเคลียร์ความคิด วันนี้ผมจะนำตัวอย่างการเคลียร์ความคิดมาให้พวกเราเห็นเป็นตัวอย่างก่อนคร่าวๆเอาเรื่องแรกก่อน คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับร้อยละแปดสิบเจ็ดสิบ ทุกคนจะรู้สึกเหมือนกันว่า Amway เนี่ยของแพง พวกเราเองในห้องนี้ก็เป็นครับ เราก็รู้สึกว่า Amway เนี่ยเราก็มองว่าเอ๊ะมันก็ของแพงจริงไหม ผมจะทำความเข้าใจกับพวกเราครับ ผมมีปากกาอยู่สองด้ามครับ ด้ามที่หนึ่งราคายี่สิบบาท ด้ามที่สองราคาหกสิบบาท เอาความเป็นจริงนะครับของคนยุ้ยคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะซื้อปากกาด้ามไหนครับ
ส่วนใหญ่
ยี่สิบบาทกับหกสิบบาท
ส่วนใหญ่จะซื้อราคาถูก
ปกติทั่วไปครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
เท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ยี่สิบ ค่ะ
ถูกต้องครับ คนส่วนใหญ่จะซื้อของกันที่ราคา ผมขยายความเพิ่มอีกนิดหนึ่งครับ ปากกาด้ามละยี่สิบบาทใช้งานได้หนึ่งเดือน แต่ปากกาด้ามละหกสิบบาทสามารถใช้งานได้หนึ่งปี ถ้ายุ้ยเป็นคนต้องใช้สินค้าปากกาตลอดชีวิต แล้วเงินก็ไม่ค่อยมากยุ้ยควรซื้อด้ามไหนครับระหว่างยี่สิบกับหกสิบครับ
หกสิบค่ะ
หกสิบอ้าวเมื่อกี้ทำไมซื้อยี่สิบล่ะ
เพราะว่ามันราคาถูก แต่ว่าพอมาดูในเรื่อง
แต่พอเปรียบเทียบแล้วความคุ้มค่า
ค่ะ
มันคุ้มค่ากว่า
เพราะว่า พอมาดูในเรื่องของระยะเวลาการใช้งาน แท่งละหกสิบบาทมันใช้ได้นานกว่าหกสิบใช้ได้หนึ่งปีแต่ว่ายี่สิบใช้ได้หนึ่งเดือนเท่ากับว่าถ้าปีหนึ่งอ่ะเราก็ต้องซื้อสิบสองแท่งมันก็แพงกว่าหกสิบบาท
นี่แหละครับข้อที่หนึ่งครับ
ค่ะ
เราจะต้องเคลียร์ความคิด คนให้เป็นครับถ้าของแพง จริงๆแล้วสินค้าของ Amway เนี่ยมันเป็นสินค้าที่มีความคุ้มค่า ยาสีฟัน Amway หลอดหนึ่ง สองร้อยสิบหกบาท ของท้องตลาดหลอดหนึ่งประมาณ หกเจ็ดสิบบาท แต่หนึ่งหลอด Amway เท่ากับหกหลอดของท้องตลาดครับ ยิ่งเงินน้อยยิ่งควรซื้อ Amway ครับ เพราะหนึ่งหลอดมีจำนวนเม็ดอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเม็ด แปรงฟันได้ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบวัน ถ้าเป็นของท้องตลาดเท่ากับหกหลอดครับ ถ้าเราเคลียร์อย่างนี้ผมเชื่อว่าทุกคนจะซื้อสินค้า Amway หมด หนึ่งทั้งราคาก็ดีกว่า และคุณประโยชน์ก็สูงกว่าเอาละครับอันที่หนึ่งครับ อันที่สองครับ พัดอันละสิบบาทที่ใช้โบกนะครับเวลาเราหลับ กับพัดลมอันละห้าสิบบาท ถ้าเรานะครับจำเป็นต้องใช้พัด ยุ้ยจะเลือกห้าสิบบาทไอ้ห้าร้อยบาทหรือสิบบาทครับ พัดกับพัดลม
ก็ใช้พัดสิบบาท
อ่าเลือกพัดสิบบาท แต่เวลาเปิดพัดลมแล้วเปลี่ยนใจไหมครับพัดมันหลับนะมันหลับเราหลับตามมันก็หลับพร้อมกัน
ค่ะ เปลี่ยนใจค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้สัมผัส เขาจะไม่กลับไปซื้อพัดเลย เราไม่ซื้อของกันที่ราคาครับแต่เราซื้อของกันที่คุณภาพ
อืม
สินค้า Amway บางตัวเราไม่สามารถที่จะสาธิตได้ แต่เมื่อไรที่เขาสัมผัส เขาจะมีความเข้าใจ ว่าสินค้ามันตอบโจทย์ นะครับเราไม่ได้ใช้เพราะให้มีใช้ บางคนมาถามคุณหนึ่งกูลตัวล้างหน้าเนี่ย ซื้อมาแล้วใช้ได้กี่เดือน โอ้โอ้ใช้ได้สองปีเลยครับ พอเราซื้อมาเสร็จแล้วเอาไปละลายน้ำสักโอ่งหนึ่ง เอาไว้ใช้ นะครับ แต่ ถ้าเราซื้อไปแล้วหนึ่งเดือนหน้าเราหาย ตกลงจะซื้อให้นานหรือจะซื้อให้หาย อ่ะถามยุ้ยก่อนว่าถ้ามันเป็นตัวเลือกใช้เดือนเดียวแล้วหายกับใช้สองปีแล้วไม่หายอยากได้แบบไหนครับ
ใช้เดือนเดียวแล้วหายค่ะ
ถูกต้องครับ นี่คือจุดที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับ บางคนซื้อไปจะให้ใช้นานโอ้โหตั้งใจซื้อตัวเดียวจะใช้ไปสองปีเลย และใช้ทำไมล่ะใช้หายเอาสองปีเลยเหรอ นะครับเพราะฉะนั้นคนไม่ซื้อของที่ราคาครับแต่คนซื้อของกันที่คุณภาพครับ วันนี้ร้านทองครับ ร้านทองเราไม่ซื้อ ยุ้ยคิดว่า เขาเปิดร้านไหมครับ
เปิดค่ะ
เปิดเอ้าเขาเปิดเขาขายใครล่ะเราไม่ซื้อ คนอื่นเขาก็ซื้อครับ
ค่ะ
เราไม่ซื้อคนอื่นเขาก็ซื้อ
ค่ะ
วันนี้ สินค้า Amway เนี่ยครับมันก็เหมือนร้านทองอ่ะตลาดมันเป็นไปได้ นะครับ ตลาดมันเป็นไปได้ ตลาดมันมีความเป็นไปได้ครับเราไม่ซื้อคนอื่นเขาก็ซื้อ เครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศ Amway เราก็มีสิทธิ์ขายครับ วันนี้ญาติเราเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคนไหนมีตังค์เขาก็อยากได้เครื่องกรองน้ำคนไหนมีตังค์เขาก็อยากได้ เครื่องกรองอากาศ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ เราไม่ ถ้าเราไม่ขาย คนอื่นก็มาขายให้เรา ครับขอแก้แป๊บหนึ่งแบบ ถ้าเราไม่ขายคนอื่นเขาก็ขาย ก็ในเมื่อเรามีสิทธิ์ขายทำไมเราจึงไม่ขายครับ ก็ตลาดมันเป็นไปได้อะ เพราะฉะนั้น ในธุรกิจ Amway เนี่ย เรามีสินค้าที่เจริญเติบโตแล้วตอบโจทย์ผู้คน เพราะมันเป็นสินค้าที่มีความคุ้มค่า เป็นสินค้าที่มีคุณคุณภาพและมันเป็นสินค้าที่เป็นไปได้ครับทุกคนมีความต้องการ เพียงแต่เราเนี่ยยังไม่มี ความรู้ที่จะไปเคลียร์ความคิดคนเหล่านี้ได้ครับ ข้อที่หนึ่งครับของแพงครับ ข้อที่สองครับ ไม่ชอบ นะครับ ขายไม่เป็นไม่ชอบทำไม่ได้หรอกแบบเนี้ย ผมถามทุกคนในห้องนี้กันน้อยน้อยได้ปิดไมค์ด้วยนะครับ ถ้าผมจะชวนพี่นุ ไอ้ชวนพี่ออด เอาพี่ออดบ้างนะ เดินจากกรุงเทพไปสุพรรณบุรี กลับประมาณสี่ร้อยกิโลไปไหมครับ
ไปครับ
เหนือเดินอย่างเดียว
โอ้เดินยังไม่ไป <laughs> ไปครับ
ไม่ไปเนาะ
เดินไม่ไปครับเนื้อขึ้นรถไปไปแต่เดินยังไม่ไปครับ
สนุกนะพี่เดินไปกัน
<laughs>
ไม่ไปเนาะเอาละครับเปลี่ยนใหม่
ไม่เอาครับ ครับผม
ถ้าไปกลับแล้วได้ประมาณห้าสิบล้าน พี่ออดเชื่อผมไหมครับ พี่ออดจะถามว่าคุณนกูลมีเดินกี่รอบ ปีนี้ผมเดินได้ทั้งปีเลยจริงไหม
ครับจริงครับ
ผมเผมไม่ตัดแล้วเดินอย่างเดียวปีนี้
ไม่เอาแล้วครับ ถ้าเดินแล้วได้ขนาดนั้นนะครับ
ใช่ครับ คนไม่ได้ทำเพราะชอบหรือไม่ชอบแต่คนตัดสินใจทำเพราะคุ้มหรือไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้เขาเห็นว่าเดินแล้วคุ้ม เขาจะมีคำถามเหมือนเมื่อกี้นี่แหละครับ ปีนี้มีเดินกี่รอบผมเดินได้ทั้งปีด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับเราจึงจำเป็นต้องเคลียร์ให้คนเห็นครับ บางคนบอกว่า วันนี้เราทำงานประจำ ผมถามจริงๆงานประจำชอบไหม ดีใจจังเลยวันจันทร์อีกแล้วเย้ได้ไปทำงาน ดีใจขนาดนั้นไหมครับ ไม่ วันศุกร์ว่า จะมีทำไมว่าวันศุกร์ อยากทำงานตลอดทั้งปีเลย ไม่มีใครเป็นอย่างนี้ครับ วันนี้เราทำงานประจำบางคนก็รู้สึกไม่ชอบ แต่ต้องทำครับ เพราะมันไม่มีทางเลือก บางคนอายุมากแล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้ว หลายหลายคนก็ทำเพื่อรอวันเลิก เพราะเราว่าจริงไหมครับ ถ้ามีงานที่ดีกว่านี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นี่นะครับ ธุรกิจแอมเวย์จึงไม่เกี่ยวกับชอบหรือไม่ชอบแต่มันเกี่ยวกับคุ้มหรือไม่คุ้ม เราฟังแล้วมันทำให้เรามีเงินรายได้อย่างไร้ขีดจำกัด ทำให้เรามีเวลามีความมั่นคง มีรายรับมากกว่ารายจ่ายโดยไม่ต้องทำงานพวกเราว่าคุ้มไหมครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นความแตกต่างครับ ข้อต่อไปครับ บางคนบอกโอ้ยพี่แอมเวย์มันยาก อะไรคือคำว่ายากครับ วันนี้เราซื้อโทรศัพท์มาใหม่ เราไม่เคยใช้เลยแค่เมมชื่อก็ยังยากเลยครับ จะกดโทรไล่เบอร์ก็ยังยากเลยครับ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ยากหมดครับ แต่ถ้าเราทำบ่อยๆไม่มีคำว่ายากครับ มันจะง่ายครับอ่ะเรามาดูครับ ผมตั้งโจทย์ชีวิตไว้ว่าถ้าวันนี้เราต้องการได้เดือนหนึ่งแสนบาทครับ พวกเราว่างานประจำนี่ยากไหมครับเดือนละแสน มันไม่ยากธรรมดานะครับ มันยากที่มีไม้ยมก ไม่รู้กี่ตัวเลยครับ ยาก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 เลยแหละครับ ยากจนเป็นไปไม่ได้กับคนบางคนครับ แต่วันนี้หนึ่งแสนบาทในธุรกิจแอมเวย์ครับ มันเป็นโอกาสที่เป็นไปได้ครับ แน่นอนครับทุกอย่างบนโลกใบนี้ ยากเสมอถ้าเราเริ่มต้นใหม่ ลองลองถามดูก็ได้ พี่ออตัดผมครั้งแรกก็ยากครับ อาจารย์ติ๊กเป็นพยาบาลครั้งแรกก็ยากครับ
ค่ะ
ครูเพชรเป็นครูครั้งแรกก็ยากครับ แต่เป็นบ่อยๆง่ายหมดครับ Amway เป็นธุรกิจที่เป็นไปได้นะครับคุณกำหนดเองเลย เรามาดูชีวิตจริงครับ ถ้าวันนี้เรามีลูก นะครับ เรามาดูว่าความยากของชีวิตคนหนึ่งคน นะครับเราต้องให้เขาเรียนอนุบาลหนึ่งถึงสามครับ ค่าเทอมจ่ายเองค่ารถจ่ายเอง นะครับค่ากินจ่ายเอง ผ่านไปสามปี ยังไม่ตังสักบาทครับ ต้องส่งเขาเรียนปหนึ่งยันปหกอีกหกปี ค่ารถค่าเทอมค่ากินจ่ายเอง จบมาแล้วเก้าปี ยังไม่มีรายได้สักบาทครับ ทำไงต่อครับเรียนมหนึ่งยันมหกอีกหกปี รวมแล้วสิบห้าปี ยังไม่ได้ตังค์สักบาทครับ ต้องไปเรียนปริญญาตรีอีกสี่ปี เราใช้เวลาสร้าง และค้นหาเครื่องมือกันเกือบยี่สิบปี สรุปแล้วยี่สิบสองปี ชีวิตจริงไม่ได้ยากครับไอ้ชีวิตจริงไม่ได้ง่ายครับ จบมาแล้วยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต บางคนจบแค่สำเร็จทางการศึกษา ยังไม่สำเร็จในชีวิตด้วยซ้ำไป จบมาแล้วยังต้องลุ้นต่อครับ แต่ใน Amway เนี่ยนะครับ เราเป็นคนกำหนดเองเลยครับ ว่ารายได้ของเราหนึ่งแสนบาทเราจะเอาหกเดือนเอาปีหนึ่งเอาสองปีเท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้น ในธุรกิจ Amway เนี่ยนะครับมันจึงเป็นโอกาส นะครับถ้าเราเข้าใจมัน ในโลกนี้ไม่มีอะไรยากครับ ตัดผมบ่อยๆเราก็เก่ง ฉีดยาบ่อยๆมันก็ง่าย มันขับรถบ่อยๆมันก็ง่าย Amway ทำบ่อยๆ Amway ก็ง่ายครับ เพราะนั้นข้อที่สามครับ Amway ยาก เพราะเขาไม่เข้าใจ โครงสร้างและวิธีการครับ หลายๆคนบอก Amway เข้ามาเมืองไทยต้องสามสิบกว่าปีแล้ว มันจะเต็มไหม ผมตั้งคำถามถามทุกคนในห้องนี้ก่อนครับ ระหว่างมหาลัยจุฬา กับมหาลัยเปิดใหม่เมื่อ เดือนที่แล้ว ถ้าจุฬาบอกว่าวันนี้ใครมีลูกเอามาเรียนจุฬาได้เลย เราอยากให้ลูกเรียนจุฬาหรือเรียนมหาลัยข้างบ้านครับ อ่ะ ลองลองถามปณิชาครับ น้อยคิดว่าถ้าเราเลือกได้อยากให้ลูกเรียนที่ไหนครับระหว่างจุฬากับมหาลัยข้างบ้านเปิดใหม่
อ่า เมื่อกี้พี่ป๋องถามหนูเปล่าคะ
อ่าถามน้อยครับว่าถ้าเรามีโอกาสเลือกได้ระหว่างให้ลูกเรียนจุฬากับมหาลัยเปิดมาทั้งบ้าน อยากให้ลูกเรียนอะไรครับ
ก็ต้องอยากให้เรียนที่ดีๆค่ะ
ที่ไหนครับ
เมื่อกี้หนูได้ยินไม่ถนัดอะค่ะ
อ่าพี่ถามว่า ถ้าเรามีลูก อยากให้ลูกเรียนระหว่างจุฬากับมหาลัยข้างบ้านที่เพิ่งเปิดใหม่อยากให้เรียนอะไรครับ
อ๋อจุฬาค่ะ
ตอบไม่คิดเลยนะว่าจุฬาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าอ่าแบรนด์จุฬาน่าจะมีประสบการณ์มากกว่าที่จะมหาลัยเปิดใหม่ค่ะเพราะเป็น อ่ามหาลัยที่เปิด เป็นมหาลัยที่ดี ที่คนอยากจะเข้าเรียน
ได้รับการยอมรับนะ
ใช่
อ่ะโอเค ผมอยากเล่าอะไรพวกเราดูครับ วันนี้ถ้าเรามีลูกเรายังอยากเรียนให้เรียนมหาลัยจุฬาเลย เพราะมหาลัยจุฬาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศ มหาลัยเปิดใหม่นะครับบ้านไม่ต้องเช่าเข้าไม่ต้องซื้อแต่เรียนไปแล้วยังไม่รู้ว่ามันจะจบไปทำอะไร จุฬาครับเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศ ธุรกิจ Amway ครับเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลกครับ ถ้าเรามีโอกาสเลือกทำธุรกิจกับเบอร์หนึ่งของโลกครับดีไหมครับ ดีครับ คำถามต่อไปคือแล้วมันจะเต็มไหม นะครับ ยาสีฟันใช้แล้วหมดหมดแล้วซื้อใหม่ เครื่องสำอางล้างแล้วหมดหมดแล้วซื้อใหม่แต่งหน้าตอนเช้าตอนเย็นมาล้างทิ้ง สินค้าที่ใช้แล้วหมดหมดแล้วซื้อใหม่ อย่างนี้ครับไม่มีทางเต็มครับ แล้วเกิดมาสี่สิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปียาสีฟันก็ยังขายได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญครับ สินค้าเหล่านี้ไม่มีเต็มครับ มีแต่คนเกิดใหม่ ทีวี บ้าน บ้านหนึ่งหลัง สร้างแล้วอยู่กันเป็นกี่ปีครับ ห้าสิบปีร้อยปี เสียซ่อมได้ปลูกใหม่ได้ เขายังขายวัสดุก่อสร้างได้ทุกวันเลยครับ คนขายวัสดุก่อสร้างยังไม่กลัวเต็มเลยครับ เราปลูกบ้านกันหลังหนึ่งอยู่กันเป็นสามสี่สิบปีบางคนอยู่กันห้าสิบปีด้วยซ้ำไป แต่ก็มีคนปลูกบ้านทุกวันครับ เพราะฉะนั้น สินค้าที่ซื้อแล้วหมดไม่มีเต็มครับ Amway ไม่ใช่ขายสินค้าอย่างเดียวครับ เราขายความหวังขายความฝันให้กับผู้คน ตราบใดที่คนยังมีฝัน สินค้า Amway ก็ยังเป็นสินค้าที่ขายได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับจนเงินจนไม่นาน แต่ถ้าจนความคิดเราจะจนทั้งชีวิต สุดท้าย ผมอยากจะฝากนะครับ ชีวิตเราเนี่ยนะครับ ไม่มีลองผิด ไม่มีลองถูก มีลองถูกอย่างเดียวครับ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะมารู้สึกเสียดายทีหลัง คนบางคนอายุสามสิบปี ยังมองไม่ออกเลยว่าอาชีพอะไรไอ้นู่นก็ดีว่ะไอ้นี่ก็ดีว่ะไอ้นั่นก็ดีว่ะ ห้าสิบปีอยู่แล้วไอ้นู่นก็ยังดีว่ะไอ้นี่ก็ยังดีว่ะยังไม่รู้เลยครับอาชีพอยู่ตรงไหน อย่าลืมนะครับ พอเราอายุมากขึ้นแรงก็เหลือน้อย แรงเหลือน้อยไม่ใช่ปัญหาครับถ้ามีเงิน แต่แรงเหลือน้อยแล้วเงินเหลือน้อยด้วยเนี่ยนะครับยุ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้น Amway ครับ จึงเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ ทุกความฝันของคนบนโลกใบนี้ ให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เดินมาตรงนี้ สิบสอง สัปดาห์แห่งความตั้งใจ เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน นะครับ ผมอยากให้โก้โก้ยังอยู่ไหมครับ
เข้าห้องน้ำแป๊บนึง แป๊บเลย
อ่าโก้เข้าห้องน้ำ
หนูอยู่พ่อ
ถ้าไม่งั้นเอาของครู
หนูอยู่แต่ว่าอยู่เครื่องพี่ออด
ได้ได้
อ่าติ๊กพูดไม่ไม่ถนัดถนัดไหม
ได้ได้พูดได้พูดได้
อ่า นะครับ อยากให้ติ๊กแชร์นิดหนึ่งว่า role model ที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย มันทำให้เรามีความคิด มีการกระทำแล้วมีความสำเร็จเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเชิญครับเอาสักสามนาทีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเผื่อทุกคนยังไม่รู้จักติ๊กนะคะชื่อติ๊กเจนจิรานะคะก็จบปริญญาโทนะคะเป็นพยาบาลค่ะ อดีตก็เป็นอาจารย์พยาบาลค่ะก็หลังจากที่เราได้ฟังแอมเวย์แล้วก็รู้สึกว่างานนี้แหละที่เราตามหามาทั้งชีวิตที่เราต้องการทั้งเงินเวลาแล้วก็ความมั่นคงค่ะ ก็พ่อถามว่าการเข้า role model ให้อะไรบ้างใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือต้องบอกว่าสมัยที่ติ๊กทำมาแรกๆอ่ะ คือพอเรารู้ว่า Amway ดีอ่ะเราจะมีคำถามว่าเฮ้ยเราจะสำเร็จได้ยังไงอ่ะเราไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้ไหมซึ่งหนูเชื่อว่าทุกคนอ่ะคิดเหมือนหนูในวันแรก แต่ว่าพอเข้า role model อะค่ะมันทำให้เราอ่ะมีที่ฝึกงานมีที่ปรับความคิดแล้วก็มีทีมมีคนที่อยู่ในช่วงวัยเดียวกับเรามีกำลังใจแล้วก็บวกกับเหมือนกับเราเจอกันทุกอาทิตย์อะค่ะแล้วเราก็มีการบ้านที่ให้ทำด้วยมันเหมือนกับได้ครบอะค่ะเหมือนได้เรียนทั้งทฤษฎี ได้ฝึกปฏิบัติกับ upline ได้ฝึกทำจริงๆแล้วก็มาเหมือนแบบว่าไปทำเสร็จแล้วก็มาเหมือนสะท้อนคิดสรุปผลกับ upline ว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างเราก็จะเข้าใจแล้วเราก็ไปทำอีกแล้วเราก็มาคุยกับ upline เราก็เข้าใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะทุกเคสที่เราได้ลงมือทำอะค่ะมันทำให้เราเก่งขึ้นเข้าใจมากขึ้นและทำให้เราเกิดความเชื่อว่าเราสำเร็จได้ค่ะ
โอเคครับก็ขอบคุณอาจารย์ติ๊กนะครับที่มาเป็นแบบอย่างยืนยันให้กับเราว่าหลังจากเข้าแล้วความคิดการกระทำและความเร็วก็เปลี่ยนไปเนาะ โอเคเลยครับอ่ะเอาโก้อีกคนหนึ่งครับ แชร์นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับคำถามคำถามว่าอะไรนะครับ
อ่าเข้าโลโมเดลแล้วทำให้เรามีความคิดการกระทำและความสำเร็จเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรครับเชิญครับ
อ๋อโอเคนะครับก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะครับโสรสพ่อผมพรหมิเสนานะครับก็ชื่อโก้นะครับก็ ทำธุรกิจส่วนตัวควบคู่กับ Amway นะครับตอนนี้ก็ role model ดีอย่างไรนะครับแล้วเข้าแล้วเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างก็คือก่อนหน้านี้ก่อนที่เราเข้า role model เราก็เป็น
ช่วยช่วยทำสปอตไลท์โก้ให้หน่อยครับยกเลิกสปอตไลท์จะติ๊กหน่อยครับ
โอเค นะครับขอบคุณครับ ก็ก่อนที่จะมีโครงการ role model เนี่ยเราก็เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่แบบว่ามีความใฝ่ฝันแล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จใน Amway แต่ว่าเราก็เหมือนแบบ ไม่มีเหมือน จี พี เอส นำทางไม่มีแบบว่าโครงสร้างที่แบบเราไม่รู้เราจะไปยังไงเราก็จะรู้สึกว่าอันนี้กับตัวผมก็คือเรารู้สึกแบบ ทำบ้างไม่ทำบ้างสเปะสปะทั้งความคิดทั้งการทั้งความคิดทั้งการกระทำแต่พอเรามี role model นะครับมีหลักสูตรที่ upline ตั้งใจจะให้เราเนาะแล้วก็เรื่องของการบ้านนะครับเราก็เป็นคนหนึ่งที่ปฏิบัติตามนะครับไม่ไม่สงสัยไม่มีตั้งเงื่อนไข ทำอะไรก็ให้ทำอะไรก็ทำตามนะครับสิ่งที่ได้รับก็คือมันเกิดเนื้องานที่มากขึ้นอย่างที่หนึ่งสองความคิดนะครับบุคลิกภาพทั้งภายนอกภายในเกิดการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างนะครับจาก จากไปทำไม่ทุกวันก็ทุกวันได้จากผลลัพธ์ที่เปอร์เซ็นต์ยัง ผมชอบแซวนะ หกเปอร์เซ็นต์ คิว สิบสอง เนาะมันก็เกิดการเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เป็น สิบสอง ได้จนล่าสุดก็เป็น สิบห้า บี บี ได้อย่างเงี้ยคือมันจุดเริ่มต้นคือจาก role model ก็คือวันเนี้ย นะครับอย่าพึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็นเล็กเกร็ดเล็กน้อยๆแล้วกันว่าเราอย่าพึ่งคาดหวังกับผลลัพธ์ว่าถ้าเราทำไม่ได้ เราจะเป็นคนที่พ่ายแพ้หรอไม่ใช่นะครับเพราะวันนี้อยากให้เราตั้งใจนะครับกลับมาที่ตัวเองทำ ขอให้เราตั้งใจอะ small win ในทุกๆวันนะครับก็คือตามตามโครงสร้างของ upline ที่บอกนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์นะครับหนึ่งตัวอย่างว่า ตั้งใจใน role model นะครับเรียนบวกทำจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ
โอเคขอบคุณโก้กับจันติ๊กมากเลยนะครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับมุมมองนะครับเอาละทีนี้มาถึงการบ้านการบ้าน นะครับเรามีการบ้านให้ทุกคนนะครับได้ลองลองไปฝึกฝน นะครับ
เอาสปอตไลท์ผมออกก่อนก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
อ่าการบ้านสัปดาห์นี้นะครับ อันที่หนึ่งเลย ผมอยากให้ทุกคนลองลองไปปรึกษา upline นะครับที่ชวนเรามา ทดลองฝึกงาน ผมใช้คำว่าฝึกนะครับ ลองลองฝึกสปอนเซอร์คนสักสองสามคนในหนึ่งสัปดาห์ โดยไม่ต้องกังวลว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร นะครับ ผลลัพธ์เป็นอย่างไรเดี๋ยว upline จะเป็นคนแนะนำให้เราทดลอง นะครับเราจะลองลองสร้างด้วยสายสัมพันธ์ นะครับจะทดลองประมาณสัก สามคนดู ผลลัพธ์จะตอบ อะไรก็แล้วแต่ เราไม่ได้สนใจคำตอบ แต่เราสนใจอย่างเดียวคุณได้ออกไปสร้างประสบการณ์ได้ลองลองไปฝึกทำงานไหม นะครับขอสักสามคน นะครับเดี๋ยว upline จะเป็นผู้แนะนำนะครับอย่างยุ้ยก็จะมีโก้เป็นคนแนะนำอย่างพี่ออดก็จะมีติ๊กมีคุณไมตรีมีครูเพชรเป็นคนแนะนำคนที่กำลังเข้ามาเรียนรู้ สอง เราจะต้องตอบคำว่าของแพงให้ได้ ผมจะใช้สินค้าสองตัว นะครับก็คือ แอล โอ ซี กับยาสีฟัน ซึ่งเป็นสินค้าที่จะฝึกเคลียร์ความคิดคน นะครับ เราไม่ต้องการยอด เราต้องการความสามารถในการเคลียร์ความคิดได้ ขายได้ มันเป็นปลายเหตุ แต่ถ้าเคลียร์ความคิดได้คุณจะได้นิรันดร์การครับ เขาจะรักแบรนด์แล้วศรัทธาแบรนด์ Amway ให้ไปฝึกกับ upline เนี่ย House Meeting อ่า upline ของทุกคนจะมี House Meeting เพื่อฝึกฝน สาม ให้เราฝึกฟังลิงก์ นะครับลิงก์เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ มันจะมีลิงก์ที่หนึ่งเป็นเรื่องแนวคิดชีวิต ก็คือคิดใหญ่ไม่คิดเล็กบทที่หนึ่ง เรื่องของความเชื่อ สอง นะครับเป็นแนวคิดธุรกิจ นะครับ มันจะมีลิงก์ของคุณแต้ม นี่คือลิงก์ที่เราจะต้องฟัง แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าเราจะมาจับประเด็นกันว่า บทที่หนึ่งเนี่ยเราได้อะไรเอาไปใช้ประโยชน์กับชีวิตได้อย่างไร เราฟังคุณแต้มแล้วเอาไปใช้กับธุรกิจ Amway ได้อย่างไร หลักการฟัง หนึ่ง ฟังดูสิครับว่าคุณแต้มมีอาชีพอะไร อะไรคือจุดเปิดใจ อะไรคือกระบวนการติดตามให้เขาเข้าใจ Amway แล้วเวลาเจอปัญหาเขาแก้อย่างไรครับ เดี๋ยว upline เราที่เชิญชวนเราเข้ามาเขาจะเป็นคนแนะนำวิธีการทำการบ้าน ธุรกิจนี้ สำคัญที่สุดก็คือการทำการบ้านส่งครบ ใครทำการบ้านครบ ผมการันตีว่าปีนี้คุณจะได้ไปโคเอเชียอย่างแน่นอน นะครับผลลัพธ์ ไม่ได้สนใจครับ จะออกมา yes หรือ no ตอบรับหรือปฏิเสธ ข้อหนึ่งนี้ขอให้เราได้ลองทำ เราต้องการทักษะครับไม่ต้องการผลลัพธ์ เมื่อมีทักษะเราจะสร้างเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อ่ะ นี่คือเรื่องราวของ นะครับโครงการ role model นะครับสัปดาห์ที่หนึ่งแล้วเราเจอกันในสัปดาห์ที่สองนะครับเรื่องการเริ่มต้นในการสร้างธุรกิจของพวกเรา โอเค จบแล้วครับใครมีอะไรเป็นคำถามเชิญครับให้สองคำถามครับ ก่อนที่เราจะปิด สองคำถามครับเชิญครับ ใหม่ก็ได้เก่าก็ได้ที่อยากถาม